ค่ะ
แหมวันนี้ดีใจนะครับ ลูกศิษย์ออกรถฟอร์ดใหม่ป้ายแดงฟอร์ดอะไรเอ่ยฟอร์ดอะไรลูก
<laughs> ลูกศิษย์ ฟอร์ดอะไรคะฟอร์ดเฟียสต้าค่ะ
ฟอร์ดเฟียสต้าสีม่วงนะครับ สีครูเต่าชอบ นะครับพอดีมาเจอที่ครูเต่าใส่เสื้อฟอร์ดก็เลยได้ขับฟอร์ดนะครับ ผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของฟอร์ดนะครับแต่ไปอบรมมาแล้วกับของโครงการ
โอ้โห นี่พรีเซนเตอร์
Ford Driving Skill for Life ครูเต่าไปอบรมมาสองรู้สึกจะสองครั้งแล้วนะครับ ก็ ชื่อโครงการก็คือขับอย่างมัน ฉลาดขับและประหยัด ไปฉลาดขับประหยัดและปลอดภัยนะครับพอดีวันนี้เห็นฟอร์ดสีม่วงนะครับเฟียสต้านะครับ เป็นรถ
สีใหม่สีใหม่นี่
นิยมที่รู้สึกว่าจะขายดีอันดับ 4 หรืออันดับ 5 ของโลกนะครับ อันดับ 1 คือโฟกัสอันดับ 2 คืออัลติสนะครับ ถ้าผู้ใดติดตามเรื่องของยวดยานพาหนะอยู่ ครับ ถามนิดนึงลูกศิษย์นะครับ จบไปได้กี่เดือนแล้ว
2 เดือนค่ะ
2 เดือนนะครับ ไม่เคยพาออกถนนเลยเมื่อกี้ขับมานะครับ พุ่งมาอย่างแรงเลยครับ <laughs> แรงสมรถจริงๆเป็นไงมั่นใจไหม
วัยรุ่นวัยรุ่น มั่นใจค่ะ
ทำไมถึงเลือกฟอร์ด
คุณภาพค่ะระบบเบรกสุดยอด เหล็กเขาจะหนากว่ารถธรรมดาทั่วไป
ครับเลือกคุณภาพนะครับเหล็กก็จะเนื้อ
เนี่ย เหล็กเขาจะหนากว่าธรรมดาทั่วไป
หนากว่ารถธรรมดาทั่วไปนะครับคุณเลือก
5
เรื่องในเรื่องของสมรรถนะและความปลอดภัยนะครับ ก็เลยเลือกใช้ฟอร์ด ไหนๆก็จบไปจากศิษย์ครูเต่าแล้วนะครับ เห็นรถใหม่ไม่ได้ครูเต่าต้องถ่ายนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ เอาเชิญนะครับ ไปโชว์ลีลาเข้าโค้งครูเต่าดูหน่อย ครับครูเต่า
สุดยอดโอเค
มีเรื่องคุยแค่นี้นะครับ ส่วนที่เหลือลูกศิษย์
โอเค
show off ไปเลย
ค่ะเดี๋ยวโชว์
เอาไปเลยครับขับวนมาเสร็จแล้วก็มากลับตรงนี้นะ
ค่ะ
ครูเต่าก็จะมาเป็นตากล้องต่อแบตจะหมด ฟอร์ดเฟียสต้านะครับ เจจีนะครับ เจตรีเจตีก็มาเรียนจนสำเร็จไปนะครับ วันนี้ก็วันที่ 28 นะครับ อาทิตย์ที่ 28 เมษาจะสิ้นเดือนแล้ว ใครยังไม่ได้มาเรียนก็รีบมาเรียนนะครับ ก็ให้ลองมาเข้าเขาเรียกว่าเข้าอะไรอะนะครับ เข้าวงเลี้ยวมาทดสอบ เข้าเลนดูนะครับ ใช้ลาย อากาศวันนี้สดชื่นเย็นนะครับ ไม่ร้อน เมื่อกี้ก็ลองไปซัดดูแล้วแหมติดใจใหญ่เลย <laughs> ครับพอดีผมเคยขับนะครับรุ่นนี้ผมใช้บ่อย ก็ถือว่าเป็นรถที่สมรรถนะสุดยอดนะครับยุโรปเขาใช้กันเยอะนะ ยังไงลูกสาวคนสวย น้องอะไรเอ่ย
น้องมัด
นะครับคุณแม่ขับรถป้ายแดงเลยสีม่วงเลยเนี่ย สีเดียวกับรถกูเต่าเลยนะครับกูเต่าชอบสีม่วง
มานะ
ก็ไม่ชนแล้วนะครับจบไปขนาดนี้ยังไม่พาออกถนนใหญ่นะครับลูกศิษย์ขโมยขับมาเองเลยใช่ไหมพี่ เก่งนะครับถือว่าเก่งใช้ได้เยี่ยมทีเดียว นะครับ เอาลงมาลงมานะครับ อ่ะลงมาลงมา เชิญอ่ะมีอะไรจะฝากบอกเกี่ยวกับพีรัตกับรถฟอร์ดบ้างเอาว่ามา
คะ สุดยอดครูที่สอนแล้วค่ะไม่งั้นแค่นี้หนูเรียนไม่ได้แน่ๆเลย
ฮะ ว่าไงนะ
สุดยอดครูที่สอนแล้วมีเทคนิคใช่ค่ะมีเทคนิคดีแล้วก็สอนแบบลูกศิษย์ทำเองอ่ะ
สุดยอดคุณที่สอน หาปลากินเอง
ทำอะไรเอง
ไม่น่าเชื่อนะขับมาได้
ทำได้สุดยอด
ออกจากโชว์รูมขับเองเลยใช่ไหม
หลานกลับมาครึ่งทาง
หลังขับมาครึ่งทางนะครับก็
เสร็จแล้วก็ ชั่วโมงแรกที่จับรถขึ้นสะพานพระราม3แล้วก็วิ่งข้ามไปหลงทางแล้วก็วนกลับมาอีกรอบ
อ้าวบอกเขาหน่อย บอกเขาหน่อยว่ายังไง
ก็ เลี้ยวกลับมาเข้า จรัญ13รถโคตรเยอะเลยประคองรถไปได้ผ่านเรียบร้อยดี
เพราะอะไร
ก็ความมั่นใจ
เพราะความมั่นใจนะครับขับอย่างมั่นใจปลอดภัยและถูกกฎนะครับนั่นคือสโลแกน
ยังมั่นใจ รู้กฎก็ไปได้ไม่ติดปัญหา
ครับก็มีอะไรจะบอกเขาไหมเกี่ยวกับ พีรัต
จริงๆของครูเหรอคะ ครูก็โอเคอ่ะครู ไม่รู้สิหนูโอเคอ่ะครูบอกทุกอย่างอ่ะคือไม่ได้จับมือหัดขับอ่ะให้หัดทำเองอ่ะแค่บอกเทคนิคว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ขับรถน่ะต้องระวังให้มากที่สุดแค่นั้นเอง
ครับ
ถนนเขาทำให้มันพอดีกับรถอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรขับได้
ครับ นะครับครับก็ขอขอบคุณสำหรับนะครับข้อคิดเล็กน้อยสำหรับ
นะคะ อันนี้ ค่ะ
คุณสาวิตรีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย